พระเจ้าเฮ็ดหยังในหั่นน่ะ
พุทธะ
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บอน โอ้กระปอมบ่นะ บอนสิมาขอ โซขอหวยพี่น้องเอ้ย มาขอโซขอราบนะเพิ่น เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นอยู่นี่แหละต้น ผักขะเม็กว่าซั่น
เห็นนะใช่บอก
นี่ต้นไม้น้อง ดูดบริบกได้น้ำน้องนี่นะ
แม่นบ่
น้องน้อยนี่นะ
ดูดบ่บก
เขาดูดแล้วเออ
ดูดบ่บกจักเทื่อ
บริบกน้องน้อยนี่นะเขาจักดูดนะ ดูดแล้วมีปลาอีกตัวปลาบ่อนนี่มีปลาอีกตัว
อืม ปลานี่บ่แนวนี้แหละเนาะ
เออบ่มี
ดูแล้วบ่เห็นปลาจักโต
อะไรมีปลา เนี่ยเอา ปลาแบบทางก็เอา
อิหยังซะเฮ้ยอันนี้
<coughs> เขาไล่นกเขาขึ้นไปนอนนั่น
แม่นซะบ่
เออน้อยเขาไล่นก ที่เขาเห็นนาแซงนี่
เออ
นี่เชือกนะเขาดึงไล่นก
เอาไปก่อนรู้จักนะ
บ่อนขึ้นไปนอน
เอาบ่เคย
อ่าได้กับนี้ตั้งกับก็ได้
ฮะ
อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยต้นผักขะเม็กใหญ่
เจ้าแล้วเข้าไป
ฮะ บ่จะไปก่อนข่อยสิเบิ่งน้ำหลัง
บ่เฮา คือเฮ็ดคือเจ้าเฮ็ดนั่นแหละเจ้าก็
เอออันนี้บ่ได้บ่เห็นบ่ได้
ฮะ
เจ้าบ่เห็นได้
มามา ไล่อาถือนี่ก็สิเข้าไปก่อน
เดี๋ยวอันนั้น
อาจะมาแล้ว มันจะกินได้
ให้บาลอนเข้าไปพี่น้องเอ้ย
เพื่อเป็นสิ
<laughs>
ให้เฮามีโชคมีลาภแล้วพี่น้องปังๆเนาะ
ขอสุขขอลาภน้ำเพิ่น
เออมาขอโชคขอลาภนั่นเลยเนาะ
เบิ่งเนื้อน้ำได้ในตีนนะเฮ้ย
เจ้าพาน
น้ำแข็งได้นะฮะ
อยู่ในนี่แหละ
ตีนนะ
ต้นผักกะเม็ก
น้ำแข็งในตีนนะฮะ
ใช่เฮ้ย
ในตีนนะฮะ อ๋อตัว ยังไม่สู้เลยเนาะนั่นก็ได้เหยียบน้ำแข็งก็
อืม
ทั้งน้ำทั้งหมด
ได้บ่หลอดนะไปบ่หลอดนะ เหยียบน้ำแดง
เอาแล้วหลอดนะหลอดน้ำแดงนะ บ่เคยจักเถื่อดอกครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเราบ่เคยมานั่นดอก แต่ว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาขอมายังนะแบบ
เออ แล้วแต่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีสุขมีหยังนะเขาเจ้าสิ
แต่
เขาถือกันหลายงวดเด้นี่
เขาเจ้าถือกันหลายงวดแล้วว่าซั่น จักว่าเบิ่งในหมองอันเขาเจ้าถากนี่บ่จัก
เอาแล้วคอไปแล้วก็ลูกแล้วแกะเบิ่งกาบมาส่วนใดบี
เออ
นาง
ก็ได้หมักโม่แล้วได้น้ำส้มน้ำแดงเลยมาถวาย
ที่ตั้งที่
เอาหมักโม่มาผ่าให้กินเนี่ย
เอา
โชคประมาณอย่างนี้
ตัวขึ้นไปเด้อไปเลยขึ้น
โชคมีลาภได้เนาะขอจากสองโต สามโตก็ได้
นี่คือเจ้าหน้าเลยนี่
ตรงๆขอในเด้ออีนางเด้อ ขอให้แน่ ไปเบิ่งอยู่
ไป
พูดเลย ขึ้นไปโลดคอให้แน่ว่าจะขึ้นกกใหม่
เออผู้เจ้าหน้าเพิ่นแหละนี่เอา
หมักโม่หวานๆนี่อันนี้ก็น้ำซุปนี่เนาะ
เอาเปิดให้
ให้กินได้อิ่มน้ำสำราญได้เนาะ
สู้ให้ลาบพอมาคอยให้เขาถือเนาะ
มาขอก็ให้
มาแต่ไกลได้
ได้ให้โชคให้ลาภเลย มีทั้งน้ำซุปน้ำแดงนี่ เลือกกินโลดหมักโม่ก็หวานๆ หลอดมีให้พ่อ พูดผู้ปหาให้ละพี่น้องเลย
เทิงหมดเด้อ
เอาขึ้นบ่นี่
เออ
เอาขึ้นเบิ่งได้อยู่
ไหนเทิงหมดแล้ว รูปก่อนเด้อรูปเลยแกะมึงกลับ
อืม
บ่ขึ้นก็ได้ละว่าให้เบิ่งอยู่น้ำหลุมก็ได้
โยบ่เห็นได้
ได้คนที่ขึ้นเบิ่งเห็นบ่นาง
ขึ้นคือว่าเหยียบหัวเหยียบหางเพิ่
ยับเข้าไปอีกเจ้าฮะเจ้ายับเข้าไป
ยังบ่เห็นบ่
นบ่เนาะขอขมาลาโทษเลย
เห็นบ่
เห็นยังบ่พี่น้อง
จับขึ้นเทิงนำ
เบิ่งมึงดูพี่น้องเบิ่งซอยกันมึงดู เบิ่งมือนะ
คุณได้ขึ้นเทิงหมดแล้วเทิงหมดแล้วขึ้นไปแกะเทิงหมด
ว่าจะขึ้นนะเฮ้ยเจ้าคือว่า
ฮะ
ความหัวความหางเพิ่นเด้
เห็นบ่พี่เอ้ย
หายเห็นได้ไหมอีนาง
เอามาแกะจนมันหลุดมันเลยกาบมา
เลขไทยได้มื้อนี้เจ้าที่เจ้าทานเลย สิออกนี่
ข้อยบ่เห็น ใครเห็นเนี่ยพี่น้อง
เบิ่งว่าสิเบิ่งก่อน บ่ได้ได้แล้วนะ ต้องเบิ่งก่อน ต้องสำรวจเบิ่งก่อน เพื่อเพื่อที่ให้แบบว่า
เบิ่งเลยน้ำแทงเนี่ย
เสื่องเสื่องให้บ่จักเนาะเบิ่ง
ต้นขึ้นไปตัวน่ะต้นตัวน่ะต้น
ไปเฮ้ย
อวยนางบีฮะขึ้นไปแกะต้นอยู่
โอ้
บ่นี่
นี่นี่นี่ต้นนี่
ต้นนางบี นางบีรูปไปนี่ รูปกันเด้อ รูปกันก่อน
เออขอขมาลาโทษนะ
เห็นบ่น่ะ บ่เห็นใช่บ่
นี่นะต้นนี่นะเพิ่นให้
นี่บ่เฮ้ย
เออต้นนี้ต้นนี้นาง
ต้นนี่ว่าซะ
ต้นนี้ต้นเดียวนี่
เคยเห็นอยู่ เคย
เห็นเลขยังนาง
ถือบ่ หามันคักมึงดู เคยเห็นนะซะ ขอสองโตนะบ่ขอสามโตดอก สิหลายโพด้
ได จะที่จะทาน ปวดทุกข์ปวดยากได้ อันน่ะ เป็นอันน่ะ ต้นอันนี้มันคือเป็นแบบคล้ายๆเป็นนวลเป็นหยัง
อ่าเป็นแบบนี้แล้ว
สองโมงเขาส่งนี่
ขอนำหน่อยกว่าตัวบักแดงจึงขึงจากซองโตนี่
อืม
พอสิได้ดังนำเขาเนี่ย ตั้งตั้งเลย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
ถือหวย
ถึกเลข
เขาไปขอท่านอีห้างเพิ่นก็ให้ได้เฮ้ย
บ่
เออ
ไปคอนะใช้
ถ้าอีห้างนี่เขาไปขอในพระธาตุนั่นแหละเขาถือสามหวดแต่ตอนเขาเป็นบ่าวเขาไปเธอเดียว
มาแมงมุมมาแล่นแขนจะว่าแมงมุมนี่ประจักษ์
เห็นยังล่ะ เห็นไหมมุมแหลนจะแขน
มูแลนนี่เนาะ
เห็นแล้ว เลขยัง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด ในใช่น่ะ ในใช่
ศูนย์แปดว่าสิพี่น้อง ปาดโธ่
ในใช่
ใส่อีนาง
อย่าคิวได้เด็กหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ศูนย์แปดว่าซั่น
อืม
เห็นที่บอลลอน
ใช้เลขศูนย์นะอีนาง
เลขศูนย์ตัวเทิง
เออ
เลขแปดตัวลุ่มแม่นเหรอเออ
ศูนย์แปดนะสิพี่น้องเอ้ย อ่าสาธุ ขอให้สมพรสมความมุ่งมั่นปรารถนาอืมสาธุอ่ะจะคลองเป็นให้แหละพี่น้องเอ้ย พอแล้วกับบ่หาต่อละ
เห็นเหรอ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นศูนย์แปดพี่น้องเอ้ยอีนางน้อยอันนี้
ข้อยก็เห็นอยู่ อันมอสี่ข้อยก็เห็น
เออ
นั่น นี่คือไก่มัน
เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ
บอลลอนบ่จัก
บ่เห็นเฮา เห็นอยู่ว่าง ว่างอัน นางน้อยนี่บอกนะเห็นอยู่
นี่ มึงเด้อพี่น้องเขาสิบอก อันนี้ศูนย์ อันนี้แปด แม่นบ่ล่ะ
แม่น
หนัก
อืม
<laughs>
เอออยู่เทิงนะบ่เห็นบ่นาง มาเห็นอยู่นี่เนาะ อ๋อ เห็นแหละศูนย์แปดนะครับพี่น้อง
ผมก็เขามาลูกเป็นเป็นอยู่ละ
เนาะ
โอ้
เออก็ลูก
ต้นเงาเดียวนั่นแหละต้นต้นนี้แหละต้นเดียว
ให้หมอนี่ขึ้นรู้ป่ะ
ฮะ
บ่รู้เจ้านะ
ขึ้นอยู่บ่เนาะเจ็บตีนอยู่
โอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่งมาได้เลย
โอ้ยน้ำเอาตัวเดียวนั่นก็พอแล้วอะไร
ก็ไปเบิ่งเฮ้ย
ฮะ
ตัวไปเบิ่งดู
โอ้ยนะ
ตัวไปลูบเบิ่งลูบๆคำๆ
บ่มีดวง
โอ้ย
เบิ่งก่อนนะ มานำกันแล้วก็เบิ่งนำกันให้บางที่ เพิ่นให้บ่คือกันก็มีเด้
ดวง
ถ้าเพิ่นให้คือกันก็สาธุแล้วนำสิได้ปังๆนำกันน่ะ หำบักหำอีนางซุมโตคือบ่ไปหาเบิ่งเพื่อว่าเพิ่นสิให้ซุมโต
ขึ้นมาได้
ขึ้นบ่ได้
ถ้าเราขึ้นไปได้
อ้าวขึ้นบ่ได้อีกแหละเป็นหยังคือขึ้นบ่ได้
ถ้าเป็นเด็กน้อย
หาเป็นเด็กน้อยอ๋อฮะไผสิไปขึ้นนอนอยู่นะบ่แม่นเจ้าบ่
บอกเราอยากตกตา
บ่ หาย้านตก
เอาเรื่องตกใจ
โอ้ยย้านตกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ฟังไอ้เรื่องยันตกใจ
จะบัดเว้าเป็นแท้
คอยมีกุ้งก็ไม่น่ายแลล่มพี่
ล้มในไส
จีฟื้
เจ็บบ่
เจ็บเหรอ
อ่าเจ้าบ่ได้ล้มบ่ซะ
ลงอยู่แล้วเขาลงอยู่ห่างนา
เออล้มเนี่ยเป็นหยังกันสองคนนี่เป็นเอื้อยกับน้องบ่
อันนี้อ้ายอันนี้น้อง
อ้ายโอ้อ้ายกับน้องห้วย
มาเข้มกับเป็นเออน้อง
ปะแทมก็เป็นน้อง
อายอายอายตัวนี้อาย
อ๋อ <laughs> ตลกพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาพี่คือเก่าที่ในหัวหายปลายหน้านี่แหละเนาะลองมึงเด้อพี่น้องเด้อศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะ <laughs> นั่นๆๆโอ้ยสูตรงามเปื้อนเบิดเลย
บ่เห็นดอกหมอเอาบ่เห็น
หาเบิ่งเขาครับก็พระเจ้าเคยเห็นแต่มันเบิด
จับกับเพื่อนเวิร์กแข่ง
นี่สิให้ปีนบ่น้อมาปีนต้นไม้ว่ะเห็นบ่พี่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดผู้มักก็ผ่านได้พี่น้องเอ้ยผ่านได้เนาะบ่ให้เว้าให้ว่ากัน
มักแล้วพี่น้องวันที่หนึ่งเลยพี่วันที่หนึ่งเลยพี่น้องเลยมัน
บ่ให้เว้าให้ว่าบ่มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นคือสิเห็นส่ำนั่นแหละตามอีนางน้อยน่ะบอกนั่นแหละเนาะ
พี่เคยเห็นบ่ล่ะ
ศูนย์แปดนางนะว่าศูนย์แปดแปดศูนย์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเลือกซื้อเลือกหากันเรียกสวงเลือกสวงกันเนาะเลือกเสี่ยงเอาว่าไปเลยเลือกสวงว่าซั่น
เสียงดวงเสียงดวง
เลือกเสี่ยงดวงกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ปัดลงละ
เนาะขอจบคลิปไปสำเร็จแล้วก็ดิสิกลับฟ้าวไปเสี่ยงดวงก่อน
ไหนลูก
เนาะ
เอาไปเสียงดูจะหน่อยสิบ่ทัน
จะน้อยสิบ่ทันนะมันสิปิดก่อนไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสำบายดีเฮงๆรวยๆกันเบิดสุขุสุคนเนาะ